โอ้โหข่าวนี้แรงจริงๆ
อืม จริง ๆ ลืมมาก่อนหน้านี้แล้ว หลายคนก็โทรมาเช็คกันสนั่นหวั่นไหวบอกร้อยเขา confirm ก่อนดีกว่าไหม
เอาเป็นว่า
อย่าให้เอ่ยจากปาก
เอาเป็นว่าเมื่อคืน
firm ละ
โอ้โห
firm แล้วใช่ไหมข่าวเนี้ย
เอากันอย่างนี้เขาสะพัดแรงมากเหลือเกินเมื่อคืนทั้งคืนค่อนข้างจะ absolutely แล้วล่ะ
ค่ะว่า
ว่าที่ผบตรคนต่อไป
ค่ะ
ติดโควิด
พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขรองผบตรเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ที่วันนั้นจะแถลงข่าวใหญ่โต แล้วก็ไม่ได้มาแถลงข่าวบอกถูก
ใช่ครับ
admit เข้าโรงพยาบาลด่วนสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ว่าที่ผบตรคนต่อไปพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขที่เรียกกันว่ารองปัดรองปัด
ค่ะ ลองปัด
รองปัดขณะนี้ถือแฟ้มยิงตรงนายกลุงตู่เป็นประจำ
ใช่แล้วรายงานตรง
บอกถึงการยืนระยะบอกถึงความไว้วางใจบอกถึงอาการลุงตู่เลือกแล้ว
ค่ะ
โดยเฉพาะคดีหน้ากากรายงานตรงยิงตรงแต่ว่าลุงตู่เลือกแล้ว
นั่นแหละ ค่ะ อืม
มีคนตั้งสังเกตนะรองปัดของลุงตู่
ค่ะ
ค่อนข้างจะเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลก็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 หลายรอบนะ
อืม
แต่ว่ารอบล่าสุดค่อนข้างจะเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ
ถึงขนาดไม่สามารถออกจากโรงพยาบาลมาร่วมแถลงข่าวการจับกุมพันยศหัวโจกหน้ากากได้
วันนั้นก็ลุ้นกันไงอยากถามท่านรองโดยตรงไม่อยากถามคนอื่น
แถลงข่าววันนั้นจริงกล่อย
ค่ะ
จริงกล่อยจริงๆนะฮะ
อืมเพราะท่านรองไม่ได้มาร่วมค่ะเขาบอกมีข่าวด่วนเลยถูกแอดมิทเข้าโรงพยาบาล
จริงกล่อยจริงๆนะฮะ
ใช่
เมื่อคืนสะพัดแรงมากว่าที่ผบตรรองปัดติดโควิด
โควิดสิบเก้า
ก็น่าจะไม่หลุดไปจากนี้หรอก
อืม
ดูสิครับกำลังจะได้เป็นผบตรถูกพี่โควิดซะละ
เออ แต่ก็ไม่ได้มีผลกับตำแหน่งนะ ถึงจะโดนโควิดก็ตาม <laughs> ใช่ไหม
ประคองสถานะปอดให้ดีๆนะครับรองปัดครับ
เออ ดูแลปอดให้ดีๆ
ประคองสถานะปอดให้ดีๆนะฮะ
อ่ะ คุณหมอดูแลกันเต็มที่นะ อืม ฝากดูแลว่าที่ผบตรของเราในอนาคตด้วยนะคะ
ไม่แน่ใจนะแอดมิดที่โรงพยาบาลตำรวจหรือว่าที่ไหนไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
อืม ค่ะ
แต่ว่ากันไปแล้วโดยหลักก็ควรจะโรงพยาบาลตำรวจ
อืม
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่
แต่แอดมิทเข้าโรงพยาบาลแล้วกัน
พูดถึงโควิด
สัปดาห์ที่แล้ว